ครั้งที่แล้วนะคะ เรียนเรื่องสมการเวกเตอร์ไป ครูขอมาที่หน้า 36 เลยนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันก็จะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องสมการการบวกลบเวกเตอร์เนาะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาครูอาจจะให้กลับมาทำนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ เรียนเนื้อหาให้จบก่อนเนาะ โอเค ทีนี้มาดูหน้า 36 นะคะ หน้า 36 เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องการขนานกันของเวกเตอร์นักเรียน เวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นะคะ จะขนานกันนักเรียน ถ้าเกิดเป็นในเชิงพีชคณิตนะคะ หรือว่าในเชิงที่เป็นตัวเลขแบบนี้นะ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะดูง่ายๆนะคะ ก็คือเวกเตอร์เนี่ยมันจะขนานกันก็ต่อเมื่อทีนี้ไปดูอันนี้ค่ะ นักเรียน2เวกเตอร์เนี่ยจะขนานกันเพราะว่าอะไร เพราะว่านักเรียนเวลาดูเราก็จะต้องดูตัวเลขอันนี้ค่ะ เอาตัวเลขอะไรก็ได้ เปลี่ยนจาก 3 ให้กลายเป็น 6 ดังนั้น ตัวเลขที่ทำให้เปลี่ยนจาก 3 แล้วมันกลายเป็น 6 เนี่ย อันนี้เป็น 3 2 ใช่ไหม เราก็จะใช้ใครคูณ 3 คูณอะไรได้ 6 3 คูณ 2 ดังนั้นก็กลายเป็น 2 แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ 3 2 ใช่ไหมคะ เวลาคูณนะเรียน เวลาคูณ ถ้าเกิดคูณแล้วมันก็จะได้ 6 4 แสดงว่าในกรณีที่เอาตัวเลขมาคูณแล้วเนี่ย มันเท่ากัน ถ้าเกิดแบบนี้นะคะ มันเท่ากัน ก็แปลว่ามันขนานกันนั่นเอง โอเคนะ ต่อมามาดูข้อ 2 บ้าง ข้อ 2 ครูก็ดู 1 1 คูณอะไรเราได้ 3 ก็ 1 คูณอะไร 1 คูณ 3 เนาะ ดังนั้นเราก็จะเอาเวกเตอร์มาเขียนไว้นะคะ เวกเตอร์มาเขียนก็คือ 1 4 6 เวลาคูณนะเรียนไม่ได้คูณแค่ตัวเดียวนะ ต้องคูณทุกตัวแล้วได้เวกเตอร์อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าได้แค่ตัวเดียวตัวที่เหลือไม่ได้ก็คือมันก็จะไม่ขนานกันนะคะไปดูว่ามันขนานกันไหม ดังนั้นเอา 3 คูณ 3 คูณ 1 ก็ได้เท่าไหร่ 3 คูณ 1 ก็ได้ 3 3 คูณ 4 ก็เป็นเท่าไหร่คะ 12 3 คูณ 6 3 คูณ 6 ได้ 18 แล้วเราก็ไปตรวจเช็คดูว่ามันเท่ากับเวกเตอร์ที่อีกตัวหนึ่งไหม เท่าถ้าเท่าต้องเท่าทุกตัวนะ ถ้าเกิดเท่าตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะคะ ดังนั้นอันนี้เท่าทุกตัวมันก็เลยขนานกัน ทีนี้นักเรียนนอกจากขนานกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดโจทย์อยากรู้ว่าขนานกันมีทิศทางเดียวกันหรือทิศทางตรงข้ามนักเรียนดูจากเลขที่เราเอามาคูณตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเลขมีค่ามากกว่า0เนี่ยนะ หรือว่าค่า a เนี่ยมีค่ามากกว่า0แสดงว่าเวกเตอร์2เวกเตอร์เนี่ยมีทิศทางเดียวกันขนานกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันติดลบนะคะ หรือว่าน้อยกว่า0แสดงว่าเวกเตอร์เนี่ยมันมีทิศตรงข้ามกันนะคะทีนี้ไปดูหน้า 36 แบบฝึกหัดที่ 3.6 นะคะ ข้อนี้โจทย์บอกว่าให้หาว่าเวกเตอร์แต่ละข้อเนี่ย1เขาถาม2คำถามนะคะคำถามแรกขนานกันหรือไม่คำถามที่2เนี่ยทิศเดียวกันหรือว่าทิศตรงข้ามนะคะ ดังนั้นตอบ2คำถามนะ นักเรียนเวลาอ่านโจทย์นะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าเฮ้ยโจทย์ถามอะไรเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นข้อนี้จะเสร็จสมบูรณ์เมื่อตอบ2อันนะคะไปดูกันเลย ทีนี้ดูข้อแรกก่อนนะคะ ดูข้อแรก นักเรียนอันเนี้ยมันเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้น0เท่ากับ0อยู่แล้ว ดังนั้นครูก็ไม่ทำอะไรกับมันนะคะ ไปดูตัวข้างล่าง ตัวค่า y นะ4 4คูณอะไรแล้วได้ลบ8ครูก็ไปดู4คูณอะไรแล้วได้ลบ8นะ อันนี้เป็น0 4ใช่ไหม เวลาเลือกคูณนักเรียนเลือกที่ตัวมีค่าน้อยคูณจะได้คิดง่ายนะคะ จะได้ไม่ต้องมาหารเนาะ จะได้มาคูณ4คูณอะไรได้ลบ8 4คูณ2เป็น8ใช่ไหม แต่อยากได้ลบก็ใส่ลบเข้าไปด้วย ดังนั้นก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่2ลบ2คูณ0ก็กลายเป็น0ลบ2คูณ4ก็จะได้ลบ8แบบนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะบอกว่าตอบ เวกเตอร์เนี้ยมีทิศมันเป็นไงกันคะ ขนานกัน ขนานกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเอาเวกเตอร์ทางซ้ายมือเนี่ยมาคูณนะคะด้วยตัวแปร หรือว่าตัวเลขเนี่ย1ตัวจะมีค่าเท่ากับ ทางขวามือเนาะ ดังนั้นขนานกันและ มีทิศเป็นไงคะ มีทิศ เดียวกัน ถามว่ารู้ได้ไงว่ามีทิศเดียวกัน เรารู้ได้ไงว่ามีทิศเดียวกันหรือทิศตรงข้ามรู้จากตรงนี้ค่ะ ในเมื่อเราใช้ลบ2คูณนักเรียนต้องมีทิศตรงข้ามก็คือใช้จำนวนลบคูณนะ ต้องมีทิศตรงข้ามนะคะ ไม่ใช่ทิศเดียวกันเนาะ ถ้าเกิดใช้จำนวนบวกคูณ แสดงว่ามีทิศเดียวกัน แต่ข้อนี้นะคะ ใช้ลบ2คูณก็เลยมีทิศตรงข้ามทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้บ้าง ทีนี้มาดูข้อ2 ข้อ2นะคะ กูไปดูว่า ข้อ2เนี่ยให้ดาวไว้ด้วย4ทำคูณอะไรเราได้ลบ3 4คูณอะไรเราได้ลบ3มีไหมคะ ไม่มี แต่ครูชำเลืองมองไปเห็นว่าไอตัวที่เหลือเนี่ยมันเป็น0นี่ ดังนั้นนักเรียนถ้าเป็นในกรณีแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น3มิติ400แบบนี้นะคะ ขนานกับลบ300แบบนี้นะ นักเรียนให้ดูตัวข้างบน เอาตัวข้างบนนะคะมาตั้งนะ ดังนั้นนักเรียนครูก็เอา40มาตั้งไว้ก่อน40มาตั้งไว้ แล้วคูณกับอะไรให้มันเหลือแค่ลบ3ดังนั้นนักเรียนก็คูณเอาตัวเนี้ยตัวที่เราอยากได้ขึ้นมา ลบ3แล้วก็หารด้วยตัวที่อยู่ในวงเล็บค่ะ ก็คือ4ทีนี้ลองหารสิ เวลาหารนะเวลาคูณนักเรียน ข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างใช่ไหมแต่4เหมือนกันก็ตัดกันถูกไหมคะพอมันตัดกันนักเรียนตัดกันก็จะเหลือใครบ้างข้างบนก็จะเหลือลบ3ทีนี้เอาลบ3ส่วน4คูณกับ0บ้างลบ3ส่วน4คูณกับ0ก็ได้เท่าไหร่ ได้0จะเห็นได้ว่ามันเป็นยังไงกัน เท่ากันครูย้ำข้อนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อนี้นักเรียนถ้าในกรณีที่มันมีตัวเลขแค่ค่าเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า x ค่า y หรือค่า z ข้อนี้มีแค่ค่าเดียวเลย ทั้งเวกเตอร์ทางซ้ายแล้วก็เวกเตอร์ทางขวานะคะ ถ้าเกิดเป็นกรณีแบบนี้ ให้นำตัวเลขทางขวามือเนี่ย ตั้งแล้วก็หารด้วยตัวเลขทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวมันจะตัดกันหมดไปนะ จะทำให้เวกเตอร์2เวกเตอร์เนี่ยเท่ากันได้ แต่เป็นไปได้แค่ในกรณีที่ตัวข้างล่างเป็น0เท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเลขอื่นใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะตอบนะคะ ขนานกันไหมขนานกันเพราะสามารถหาตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งจำนวนใดจำนวนหนึ่งมาคูณแล้วทำให้เป็นอีกเวกเตอร์หนึ่งได้นะคะ ขนานกันมีทิศเป็นไงกัน ตรงข้ามรู้ได้ไงว่าตรงข้ามเราใส่เครื่องหมายอะไรเข้าไป เครื่องหมายลบเข้าไปด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมีทิศเดียวกันต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกนะทำให้ดูอีก2ข้อนะคะ ทีนี้มาดูข้อ7 ข้อ7เป็นเวกเตอร์3มิติบ้างนะเรียน เวกเตอร์3มิติครูก็ใช้วิธีการเดิม1คูณอะไรได้5 1คูณอะไรได้5นะ ก็ต้อง1คูณอะไร1คูณ5เวลาคูณนะเรียนคูณให้ครบทุกตัวนะคะ5คูณ1ได้5 5คูณ2เป็น10 5คูณ1เป็น5ทีนี้ดูซิเท่ากันไหมคะ เท่ากัน แต่ข้อนี้ค่ะนักเรียน1ตอบอะไรบ้าง ขนานกันไหมขนานกันทิศเป็นไงกัน ทิศเดียวกัน ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นทิศเดียวกันล่ะ เพราะว่าใช้ใครคูณ ใช้5คูณ ซึ่ง5เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใช้บวกคูณจะมีทิศเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใช้ลบคูณจะมีทิศตรงข้ามทีนี้มาดูข้อนี้บ้างนักเรียน ข้อ8นะคะ ข้อ8ครูก็ตั้งไว้เหมือนเดิมเลยละกัน เป็นเวกเตอร์ทางขวาเป็นเวกเตอร์ทางซ้ายมือ3 2 แล้วก็5ทำยังไง ให้3กลายไปเป็นลบ3ครูก็ต้องคูณใครเข้าไปลบ1นักเรียน คูณลบ1เข้าไป ตัวแรกครูก็จะได้ลบอะไรลบ3ตัวต่อมาครูก็จะได้ลบ2ตัวต่อมาครูก็จะได้ลบอะไรคะลบ5เป็นแบบนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าเวกเตอร์2เวกเตอร์นี้เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน การที่เวกเตอร์2เวกเตอร์นี้ไม่เท่ากัน ดังนั้นก็ตอบ เป็นไงกัน ไม่ขนานกัน ถ้าไม่ขนานกันนักเรียน ไม่จำเป็นไม่ขนานกัน ไม่จำเป็นต้องไม่หานะคะ ว่าเขาอยู่ทิศทางเดียวกันหรือเปล่า การไม่ขนานกันแปลว่ามันอาจจะตัดกันก็ได้นะ ที่จุดไหนก็ไม่รู้นะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เรียนเรื่องการขนาน จะรู้ได้ไงว่าขนานการขนานการเกิดจากการเอาจำนวนหนึ่งนะคะ ไปคูณทำให้ได้อีกเวกเตอร์หนึ่งขึ้นมานะ ต้องคูณทั้ง x y แล้วก็ z ถ้าเกิดว่ามันในกรณีที่เป็น3มิตินะคะ แต่ถ้าเกิดคูณแล้วมันเท่าแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ก็จะไม่เรียกว่าเวกเตอร์นั้นขนานกันนะ เดี๋ยวข้อที่เหลือนะคะ ให้ทำเองเนาะ แล้วก็อัพส่งนะคะ ก็คือข้อ3 4 5 6 แล้วก็9 10 อย่างเช่นในกรณีข้อนี้ค่ะ ข้อ9นะเรียน ข้อ9ทำคล้ายๆกับข้อ2นะลองไปทำดู มาอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้นะเรียน ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะคะ ครูทำให้ดูข้อ1แล้วก็ข้อ3 1แล้วก็3นะ จงหาค่า x ของเวกเตอร์ที่ทำให้เวกเตอร์2เวกเตอร์เนี่ยมันขนานกัน วิธีทำนะเรียน ไปดู อันที่มันเป็นตัวเลขเนี่ยที่เขาเอามาให้ ว่าทำยังไงมันถึงจะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นนักเรียนครูก็จะได้ว่าจากลบ5เปลี่ยนมาเป็น5ก็จะต้องคูณใครเข้าไป ลบ1นี่ครูจะได้ x อันนี้ครูก็จะได้ลบ5เท่ากับ2 5นะคะ คูณลบ1เข้าไป เวลาคูณลบ1นักเรียน คูณลบ1ก็ต้องคูณทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะ ดังนั้นครูก็จะคูณเข้ามา คูณเข้ามาครูก็จะได้ลบ x กับ5ใช่ไหมคะ แล้วก็นี้เป็น2อันนี้เป็น5นะ ทีนี้ครูก็จะได้แล้วนะคะว่า ข้างล่างเท่ากันแล้วนะคะ ดังนั้นครูก็จะได้ว่า ดังนั้น ลบ x เท่ากับ2แต่ครูอยากได้ใครคะครูอยากได้ x นะคะ ดังนั้นก็ย้ายข้าง x ก็ได้ หรือว่าคูณ x ก็ได้นะ ครูย้ายข้างเอาแล้วกัน x อยู่ทางนี้เป็นลบ ย้ายมาทางขวาเป็นบวก2ย้ายมาทางนี้ก็เป็น ลบลบ2เท่ากับ x ดังนั้นข้อนี้ x ก็จะตอบเท่ากับลบ2นะคะ อันนี้เป็นการหลักการแก้สมการปกติเลยนะ ดังนั้นนักเรียนเวกเตอร์ถ้าเกิดรู้แล้วว่ามันขนานกันแสดงว่ามันต้องมีตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งที่ทำให้สมการเป็นจริง หรือว่าเวกเตอร์ซ้ายเท่ากับเวกเตอร์ขวาแน่ๆนะครูทำให้ดูข้อ3อีก1ข้อนะคะ มาดูครูก็ตั้งเลย ทำยังไงให้ลบ2เปลี่ยนเป็น4อันนี้ ทำยังไงให้ลบ2เปลี่ยนเป็น4ก็คูณใครเข้าไป คูณ2เข้าไปเวลาคูณทั้งบนและล่างเนาะดังนั้นครูก็จะได้ใคร 2x 2คูณ4ก็เป็นลบ 8x ลบ8ไม่มี x ด้วย ก็จะเท่ากับ อ๋อไม่ใช่ ครูคูณผิดอันว่าแล้ว เวลาคูณก็ ดังนั้น2เอามาเป็น4เนาะ ก็ต้องคูณ2ตรงนี้ ถ้าคูณ2เมื่อกี้นี้มันก็จะไม่เท่ากันก็จะเลยเถิดไปกันใหญ่นะคะดังนั้นก็คูณ2ตรงนี้เนาะเวลาคูณก็คือคูณจำนวนที่มันมีเลขน้อยให้ไปหาเลขมากนะ ถ้าเกิดว่าเอาเลขมากได้ไหมได้ แต่ว่านักเรียนต้องหารนะคะ อันเนี้ยครูก็ยึดเลขน้อยเป็นหลัก อย่างเช่น อันนี้นักเรียนข้อนี้ครูก็ยึด อันนี้ยึดใครก็ได้ เพราะว่ามันคิดง่ายเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนที่มันเยอะๆเนี่ย ก็ยึดเลขน้อยเป็นหลัก ระหว่าง 2 กับ 4 ใครน้อยกว่ากันละ 2 2 คูณอะไรได้ 4ละ 2 คูณ 2 โอเค ดังนั้นทางซ้ายเขียนไว้เหมือนเดิม x ลบ 4 ทางขวา 2 คูณลบ 8 ก็จะได้ลบ 16 นะคะ อีกอันหนึ่งค่า y ก็ 2 คูณ 2 ก็เป็น 4 ก็กลายเป็นลบ 4 เนาะ ดังนั้นข้างล่างเท่ากันแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะตอบ x เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยลบ 16 ประมาณนี้เนาะ คิดว่าน่าจะทำกันได้นะคะ เดี๋ยวสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะเรียน แบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็คือหน้า 36 นะคะ ข้อ 3 4 5 6 แล้วก็หน้า 37 ข้อ 9 10 แล้วก็แถมข้อ 2 ใหญ่ก็คือข้อ 2 แล้วก็ข้อ 4 นะคะทำลงไปในชีตเลยนะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวอัพส่งลงไปใน Drive ใน Google Form ให้ครูด้วยนะคะ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามมาส่วนตัวนะ อันครั้งนี้นะครูอาจจะไม่ได้ขึ้นโจทย์นะคะครูให้อัพรูปส่งลงไปเลยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรก็สอบถามมาได้ที่ไลน์ส่วนตัวครูนะ วันนี้ครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ